อ่า
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Yosemiti National Park ครับ Yosemiti National Park เป็น National Park ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของ ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยความเป็น สถานที่ ที่มีธรรมชาติที่สวยสดงดงามครับ ทั้งป่าไม้ สิงสาราสัตว์
อันซัก
แล้วก็ snow หรือว่าน้ำแข็งครับ
มาถ่ายนะ
พร้อมกันนี้ก็มี
ที่เก่าครับที่เก่า
แขกจากต่างเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศมา เที่ยวชมสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนหลายล้านคนต่อปีครับ หนังเรื่องแรมโบ้ก็ได้มาถ่ายทำที่ตรงนี้แห่งนี้ด้วยครับ
คนมาเบิดเลย
คนที่บนสูง หนึ่ง สองสาม คนงามเหรอโอ้แรมแม็กโคกัน กันเหนียวกันเหนียวรูปนึง หนึ่ง สองสาม
แล้วมายืนตรงนี้นะ ถ่ายขึ้นทั้งที่
ส่วนผม
หนึ่ง
ก็จะได้
สองสาม
บันทึกภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ
หนึ่ง
ภาพวิดีโอชุดนี้
สอง
ได้รับความเอื้อเฟื้อจากดร.ส.สินเย็นครับ
สาม
จากโมเดสโต แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาครับ เมษายนวันที่ ยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่า April twenty-five two thousand thirteen
คนหนึ่งเออคนหันหันใส่กันบัดนี้คนหนึ่งยืนคน คือสักหันหน่อยต้องคุณจักหน่อย อันนี้อันนี้